สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรายังคงมาเรียนรู้ในเรื่องของวินัยข้าราชการส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำที่เรียกว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ หรือการคุกคามทางเพศของข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยในวินัยของข้าราชการท้องถิ่นเขากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ ในข้อ 19เนี่ยข้าราชการส่วนท้องถิ่นต้องไม่กระทำการอันเป็นการล่วงละเมิด หรือว่าคุกคามทางเพศ โดยการกระทำประการใดประการหนึ่งดังต่อไปนี้ ต่อข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นด้วยกัน หรือผู้ร่วมปฏิบัติราชการไม่ว่าจะเกิดขึ้นในหรือนอกสถานที่ราชการ โดยผู้ถูกกระทำมิได้ยินยอมต่อการกระทำนั้น หรือทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยเดือดร้อนรำคาญ ทีนี้มีอะไรบ้างนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือการกระทำด้วยการสัมผัสทางกายที่มีลักษณะส่อไปในทางเพศ เช่น การจูบ การโอบกอด การจับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นต้น วงเล็บ 2 การกระทำด้วยวาจาที่ส่อไปในทางเพศ เช่น วิพากษ์วิจารณ์ร่างกาย พูดหยอกล้อ พูดหยาบคายเป็นต้น วงเล็บ 3 การกระทำด้วยอากัปกิริยาที่ส่อไปในทางเพศ เช่น การใช้สายตาลวนลาม การทำสัญญาณหรือสัญลักษณ์ใดๆเป็นต้น วงเล็บ 4 การแสดงหรือสื่อสารด้วยวิธีการใดๆที่ส่อไปในทางเพศ เช่น แสดงรูปลามก อนาจาร ส่งจดหมาย ข้อความ หรือการสื่อสารรูปแบบอื่นเป็นต้น วงเล็บ 5 การแสดงพฤติกรรมอื่นใดที่ส่อไปในทางเพศ ซึ่งผู้ถูกกระทำไม่พึงประสงค์ หรือเดือดร้อนรำคาญ การล่วงละเมิดหรือการคุกคามทางเพศตามข้อ 19 นี้เนี่ยอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ และนี่คือการกระทำผิดวินัยเกี่ยวกับในเรื่องของการล่วงละเมิด หรือว่าการคุกคามทางเพศนั่นเองนะครับ